สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนสมบูรณ์วิทยานุกูลนะคะ โรงเรียนสมบูรณ์วิทยานุกูลเนี่ยเป็นโรงเรียนของชุมชน ตั้งอยู่ที่บ้านกองพระทรายค่ะ เราเปิดมา 66 ปี เนื่องจากว่าเราเนี่ยอยู่ในชุมชน เด็กที่มาเรียนเนี่ยเป็นเด็กในชุมชนซะส่วนใหญ่ ดังนั้นสิ่งตรงนี้ก็คือความผูกพันในระหว่างชุมชนกับโรงเรียน มีความสำคัญแล้วก็มีการส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะ ตัวนี้คือสิ่งที่การละเล่นไทยเนี่ยมาส่งเสริมสิ่งที่รุ่นพ่อรุ่นแม่ได้เล่นนำการละเล่นไทยเนี่ยกลับมา ซึ่งเด็กๆจากที่ไม่เคยเล่นก็เล่นกันอย่างสนุกสนาน ส่งต่อให้เด็กเยาวชนรุ่นใหม่
ครับผมครูชานรงค์เกิดกลางนะครับโรงเรียนสมบูรณ์วิทยานุกูลอำเภอเมืองนครราชสีมาครับ เขามีความสุขมีความสนุกสนานในการเล่นแล้วก็เป็นสิ่งแปลกสำหรับเขานะครับเป็นเกมที่ใหม่ๆของเขาหลายๆคนสนใจนะครับในโรงเรียนก็สนใจที่อยากจะมาเล่นหลายคนมาเล่นกันเยอะนะครับตอนหลังจากสนามไม่ว่างเลยตอนที่หลังจากแข่งเสร็จครับ การฝึกซ้อมเอาจากประสบการณ์เก่าจะมาปรับให้กับเด็กๆที่ได้ลงการแข่งขันนะครับปรับตั้งแต่การโยนตั้งแต่ตัวโยนแล้วก็เปลี่ยนการโยนใหม่เพราะว่าเด็กนี่จะโยน ไม่สะบัดไม่หมุนนะครับแล้วก็กติกาการเล่นแต่ละอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับเราจะแก้ทั้งหมดฮะก็จัดเตรียมไว้อยู่ฮะเตรียมที่จะซ้อมไว้อยู่ ความตั้งใจของเด็กนะครับความตั้งใจของเด็กที่อยากจะเล่นแค่ประกาศบอกรู้ว่าจะไปแข่งขันเขาก็ดีใจมากแล้วครับคือมีความต้องการที่จะเล่นมีความอยากจะไปแข่งอยากจะเล่นเนี่ยครับเมื่อเขามีความต้องการที่จะไปแข่งขันเขาก็ต้องมีการฝึกฝนที่ดีนะครับเราในฐานะผู้ฝึกสอนเราก็ต้องมอบสิ่งที่ดีๆนะครับเพิ่มจุดเด่นลดจุดด้อยที่เราเคยมีอยู่ทั้งหลายเหล่านี้ครับให้ดีขึ้นครับ
เจ้าค่ะหนูนะคะพลอยไพลินคำสิงห์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 อายุ 11 โรงเรียนสมบูรณ์วิทยานุกูลค่ะ
สวัสดีค่ะ นาวาค่ะ ภัทรธิดาวงศ์บุญยฤทธิ์อยู่ป.5 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมแม็กจูรัชชานนท์บุตรแบงอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
สวัสดีครับ ผมชื่อปิ๊กครับ ชื่อจริงชื่อเด็กชายกฤวิทย์จันแก่น อยู่โรงเรียนสมบูรณ์วิทยานุกูล สวัสดีครับ ผมชื่อต้นกล้าครับ เด็กชายธนกิจชนขุนทศ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5
สวัสดีครับชื่อเต้ครับชื่อจริงวรโชติเหล็กชัยครับอยู่โรงเรียนสมบูรณ์วิทยานุกูลครับ
สวัสดีครับผมชื่อไดมอนด์ครับชื่อจริงชื่อจิรนัทมากสิริครับอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5
เวลาการซ้อมน้อยแล้วก็ต้องมีเวลาเรียนอีก
บางทีหนูก็ไม่มีเวลามาซ้อมค่ะ เพราะว่าบางทีครูโก้ก็เรียกไปซ้อมรำค่ะ
ไม่มีครับ สบายสบายครับ
ว้าว
ตัวสูงครับ ยืดแขนได้ยาวกว่าครับ
ผมไม่มีจุดเด่นหรอกครับแต่ผมเด่นได้ตลอด
กวนเท้าครับ
เจอกันได้ครับเสมอไม่กลัวใครครับ
ได้ครับ มาได้ทุกคนเลยครับ
เราเจอกัน
ครับก็ฝากด้วยนะครับว่าสมบูรณ์นะครับไม่ใช่หมูที่จะเชือดนะครับ เราคือเสือครับ <laughs> เสือที่จะมาขย้ำทุกๆทีมนะครับ
สมบูรณ์วิทยานุกูลออกศึก